อิ่มหลักร้อยบรรยากาศหลักล้าน อาหารหลักสิบขอนแก่นจัดเต็มเราพามาที่ร้านบ้านผาสุขคาเฟ่บาร์แอนด์รีสอร์ทบรรยากาศภายในร้านของเขานะคะ จะตกแต่งเหมือนกับว่าเราหลุดไปอยู่ในเทพนิยายเลยนะทุกคน ตกแต่งร้านได้ออกมาสวยงามมาก เพราะว่าพี่เขาเคยรับจัดงานต่างๆ มาก่อนนะ เลยตกแต่งร้านได้ออกมาสวยแบบนี้ ภายในร้านเขาก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ และที่ร้านยังสามารถจัดปาร์ตี้ได้ตามใจชอบเราด้วย เห็นร้านสวยหรูแบบนี้แต่ราคาอาหารเขาไม่แพงเลยนะทุกคน ราคาเริ่มต้นแค่ 89 บาทเท่านั้น มีเมนูและเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือ เมนูสปาเกตตี้ เมนูอาหารจานเดียวของที่ร้านก็มีด้วยนะ และก็เครื่องดื่มค็อกเทลที่รสชาติไม่เหมือนใคร นี่เลยทุกคนอาหารของเราก็มาแล้วจัดหนักจัดเต็มมาก นี่เลยเมนูลาบหมูทอด อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ เพราะว่ามันอร่อยมาก เมนูนี้ก็เหมือนกันอร่อยไม่แพ้กันเลย กัดเข้าไปทีกุ้งเต็มคำอร่อยสุดๆ ส่วนจานนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูแกงมัสมั่นไก่ พอเราได้ชิมแล้วรสชาติกลมกล่อมอร่อยมาก เนื้อไก่ก็นุ่มด้วย จานนี้นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้เพสโต้หอยแมลงภู่รสชาติของเขานะคะ เข้มข้นกลมกล่อมหอมอร่อยมาก หอยแมลงภู่ก็หวานๆสปาเกตตี้เส้นเหนียวนุ่มด้วย นี่เลยจานนี้กุ้งซอสมะขาม ทุกคนดูสิกุ้งเขาตัวใหญ่มาก เนื้อกุ้งแน่นๆ จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด บอกได้เลยว่าอร่อยเต็มคำมากเลยทุกคนคำนี้ให้ไปเลยอร่อยเต็ม10นี่นะยิ่งกินรวมกับบะหมี่กรอบยิ่งอร่อยเข้าไปอีก ทุกคนอย่าลืมมาลองกันนะ พี่ๆที่นี่เขาน่ารัก ดูแลแล้วก็บริการเราดีมากๆ รับรองว่าประทับใจแน่นอน ร้านเปิดทุกวันวันจันทร์เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงเที่ยงคืน วันอังคารถึงวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยนะ พิกัดร้านนะคะ มาถึงวงเวียนคำไฮและเลี้ยวซ้ายไปบึงหนองโคตรก็จะเจอร้านเลยร้านอยู่ฝั่งขวามือนะ ฝากกดติดตามให้ช่องขอนแก่นจัดเต็มด้วยนะ